ครับ สวัสดีครับผม นี่ผมหนุ่มต้อมนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้านะครับ ของแปลงข้าวจ้าวหอมสยามของเฮานะครับ พิกัดที่อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6 โมงกว่าๆ นะครับ ก็บรรยากาศก็จะมีหมอกตอนเช้านะครับ นี่ครับ น้ำค้างจับใบข้าวจ้าวหอมสยามของเฮานะครับ แปลงทดลองของแฮปปี้การเกษตรนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่าตอนนี้ข้าวเพิ่นกำลังแทงขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ ป๊าดครับ เบิ่งฮวงครับ เบิ่งละแง่นะครับ เบิ่งการจับฮวงของเพิ่นแล้วครับ นี่ครับ เทิงถี่เทิงดกนี่ครับ นี่หนึ่งฮวงนะครับ เพิ่นว่ามีประมาณ 250 ถึง 280 เมล็ดต่อฮวงเลยครับนี่ หลังจากที่เราได้ใส่ปุ๋ยรับรวงไปแล้วนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็อยู่ในขั้นตอนของการสร้างแปลงอยู่ นี่ครับ บรรยากาศของน้ำค้างนะครับ จับใบข้าวตอนเช้าๆ ครับ บรรยากาศดีคักครับผม ดวงอาทิตย์ก็กำลังส่องแสงขึ้นมานะครับ ครับ ก็มาถ่ายบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องนะครับ สิลาพี่น้องด้วยภาพบรรยากาศนี่นะครับ สวัสดีครับ